สวัสดีครับที่นี่ Thomsolarcell ระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับ สามารถทำงานได้หลายโหมด ตอบสนองทุกความต้องการของผู้ใช้งานได้นะครับ โหมดแรกคือโหมด Self Use เป็นการผลิตไฟฟ้าในระหว่างวันเพื่อใช้งาน และชาร์จแบตเตอรี่เก็บไว้ใช้ในเวลากลางคืนด้วย เป็นการใช้งานพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเต็มที่ที่สุดนะครับ เป็นการลดค่าไฟได้อย่างมาก และถ้าหากแสงอาทิตย์หรือแบตเตอรี่ไม่เพียงพอเนี่ยระบบไฮบริดก็จะสามารถดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาช่วยได้ โหมดที่ 2 เป็นโหมด Feed In ในกรณีที่ผู้ใช้งานไม่อยู่บ้านเป็นเวลานาน เราสามารถกำหนดให้ระบบไฮบริดเนี่ยทำการขายไฟคืนให้กับการไฟฟ้าได้ ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืน ได้ค่าไฟคืน ช่วยเร่งการคืนทุนได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ โหมดที่ 3 เป็นโหมด backup สำหรับบ้านที่มีความจำเป็นต้องใช้ไฟอยู่ตลอดเวลา โหมดนี้จะทำให้แบตเตอรี่มีพลังงานเพียงพอ เพื่อใช้ในตอนที่ไฟจากการไฟฟ้าดับนะครับ โหมดที่ 4 โหมดสุดท้ายเป็นโหมด off grid สำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเลยไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงระบบไฮบริดก็สามารถผลิตไฟฟ้าใช้เองได้จ่ายให้บ้านทั้งหลังได้ทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ยุคของการผลิตไฟฟ้าใช้เองมาถึงแล้วครับ ที่นี่ Thomsolarcell สวัสดีครับ